สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผม ก็ต้องบอกนะครับว่ารถที่ผมรีวิววันนี้เนี่ยเป็นกระบะพันแกร่งนะครับผมใครหากระบะสี่ประตูผมเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นเกียร์ออโต้ใครหาเกียร์ธรรมดาอยู่คันนี้เลยรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Ford Ranger สองจุดสอง XLT นะครับผม Double Cab คันนี้เป็นรถปีคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์นะครับแสนถ้วนสำหรับราคานะสบายกระเป๋าสุดๆนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าว่าเจ้าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับผมแล้วใหม่แค่ไหนเพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้ามาแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นตามมาดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม มาครับก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับผมแนะนำอย่างนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับแนะนำนะครับแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักของคุณนะให้เขาช่วยดูนะครับให้เขาช่วยยืนยันว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดดังต่อไปนี้เป็นความจริงหรือไม่นะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมกระจังหน้า Ranger คันนี้นะครับผมสวยงามมากเป็นโครเมียมมีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะดูดุดันมากๆนะครับผมไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะฟังก์ชันการใช้งานเต็มๆมาครับต่อมามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงนะครับ Ranger นะครับเปิดด้วยมือเดียวก็พอนะครับผมเพราะว่า Ranger นะครับผม ให้โช้คฝากระโปรงมานะอำนวยความสะดวกให้เราสุดๆนะครับผมมาดูกัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันสภาพห้องเครื่องเนี่ยดูได้เลยนะจุดๆๆต่างๆเนี่ยที่เราเห็นนะมันคือการ mark คิว ซี โรงงานนะครับผมสภาพห้องเครื่องแห้งๆนะไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันตามข้อต่อก็ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆเลยนะครับผมต่อมามาดูกันที่โครงสร้างนะครับผมโครงสร้างดูได้เลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมรูกลมทุกรูนะครับผมสภาพสวยๆสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบนะครับรูกลมๆแล้วถ้าจะดูรถฟอร์ดนะจำไว้นะครับต้องดูตรงนี้นะครับ นี่เช็ดฝุ่นให้นะครับ นี่นะครับโลโก้นะครับสลักของ Ford นะครับผมพร้อม serial นะครับผมต้องมีนะครับเม็ดอาร์คกลมๆรูกลมๆนะครับสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบนะคันนี้สวยๆอ่ะมาดูกันที่แผงข้างนะครับ ไม่เคยแกะน็อตสักตัวนะครับผมนี่ไฟหน้าไม่เคยแกะนะ คิว ซี โรงงานยังอยู่นะครับผมตามมาดูกันต่อเลยนะครับสติกเกอร์กันกระแทกนะครับอยู่ครบๆนะครับผมนี่นะครับฝั่งด้านขวาก็ไม่เคยถูกแกะน็อตนะครับผมรูกลมๆไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกแกะใดๆเลยนะโครงสร้างเดิมสุดๆนะครับผมถัดมานะครับผมก็เป็นกระจกมองข้างกระจกมองข้างนะครับของคันนี้จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและฟอร์ดนะครับผมให้กระจกมองข้างที่ใหญ่มากๆนะครับดูได้เลยนะครับผมการมองเห็นทางด้านหลังนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันมองชัดเจนมากๆนะการได้กระจกมองข้างใหญ่ๆมานะครับผมโอเคล้อคันนี้นะครับผมตามมาดูกันเลยนะครับล้อคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบสิบเจ็ดสีที่ยางจะเป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด สภาพดอกยางนะครับผมก็ต้องบอกนะครับเอาไปยังใช้ต่อได้อยู่นะยังกดนุ่มๆอยู่นะครับผมโอเคตามมาต่อเลยนะครับ นี่นะครับผมคันนี้นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมสามารถล็อกและปลดล็อกจากกุญแจได้เลยนะสังเกตนะครับนี่จะมีไฟเลี้ยวขึ้นให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมมีบันไดล่างให้มานะครับผมเอาไว้ก้าวขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะบางทีเราไม่ได้แข็งแรงตลอดเวลานะถึงแบบต้องแหกขาก้าวขึ้นรถนะครับผมตามมาดูกันนะครับนี่เปิดโทษนะครับ อ่ะมาดูกันสภาพเลยดีกว่า แผงข้างดูสภาพแผงข้างรถเข้าใหม่นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นหนังนะครับผมตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับผมสภาพสวยงามมากๆนะครับแผงข้างมีเซ็นทรัลล็อกให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็นี่นะครับกระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าหมดแต่ออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะตามมาดูสภาพพวงมาลัยกันต่อนะครับ สภาพพวงมาลัยก็ต้องบอกว่ามีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะแต่สภาพยังถือว่าสวยและสมบูรณ์สุดๆเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทางด้านซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับสั่งการด้วยเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับทางด้านขวาเป็นตัวดูภายในหน้าปัดนะน้ำมันคงเหลือในถังนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นตรงนี้นะครับผม cruise control นั่นเองนะครับผมคันนี้นี่นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็นี่นะครับไฟหน้านะครับมีระบบออโต้ให้มาด้วยเช่นกันนะครับมาดูสภาพเบาะเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพดูนะแน่นๆนะครับผมนี่นะครับ ถามว่าตำหนิมีไหมมีบริเวณเดียวก็คือบริเวณปีกเบาะทางฝั่งนี้ซึ่งเป็นการก้าวขึ้นรถลงรถนะครับผมซึ่งตรงนี้ ถ้าลูกค้าซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราสปาทำความสะอาดให้นะรับรองไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมต่อมามาดูที่โครงสร้างนะครับ โอเคจำได้ไหมครับทุกครั้งที่ผมบอกนะเวลาดูฟอร์ดต้องดูอะไรมันจะมีลูกศรชี้แบบนี้ใช่ไหมครับต้องสังเกตไว้ดีๆนะดูเลยเม็ดอาร์กลมๆนะครับ นี่นะครับ mark เห็นไหมลูกศรครบๆนะครับผมดูฟอร์ดต้องดูอย่างนี้นะครับอ่ะดูแผงข้างด้านหน้าเห็นไหมครับไม่เคยถูกแกะคันไขนะครับผมตามมาต่อที่ประตูหลังนะครับ ไม่เคยถูกแกะคันไขใดๆนะครับมาครบๆข้างล่างล่ะ สวยๆ ครบๆ เลเบลครบๆหนึ่ง สองนะครับนี่ดู คิว ซี เขายังอยู่ไม่เคยถูกแกะคันใครนะครับแต่มาดูกันต่อนะครับคันนี้ไม่มี cab อ้าวทำไมไม่มี cab เพราะมันเป็น double cab สี่ประตู <laughs> นะครับผมเปิด cab ไม่ได้แต่เปิดประตูหลังได้นะครับตามมาดูเลยสภาพด้านหลังเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สภาพนะครับแผงข้างสวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผมมีที่เปิดกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับอ่าโอเคนะแล้วก็มาดูสภาพเบาะด้านหลังนะครับ ด้านหลังสภาพเบาะสวยงามสมบูรณ์อันนี้ไม่มีตำหนิเลยของจริงนะครับผมสวยงามใสๆมากๆเลยนะครับผมโอเคต่อมาก็โครงสร้างนะครับ ดู Ranger ให้ดูที่ลูกศรนะครับผม นี่นะครับครบๆนะเม็ดอาร์ก็เรียงตัวสวยกลมสวยๆนะครับลูกศรครบๆนะคมๆหมดเลยนะคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับตามมาดูกันต่อทางด้านท้ายรถนะครับผม Ford Ranger เนี่ยทางด้านท้ายรถก็ดูเรียบๆแต่ดูดุเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าโลโก้ Ford ที่มันติดอยู่นะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันดูดุดันนะครับผมไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับผมคนขับตามมามองเห็นเราชัดเจนแน่นอนนะ บันไดทางด้านท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับผมฝั่งละสองจุดนะก็คือทั้งหมดสี่จุดนะครับผมสภาพบันไดท้ายเนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดสภาพ liner ให้ดูดีกว่าครับ โอเคดู liner นะครับเนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่นะครับก็จะมีคราบฝุ่นอะไรบ้างนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีนะครับแน่ๆนะครับผมคือร่องรอยการบรรทุกหนักนะครับสังเกตนะครับผมไม่มีการฉีกขาดของ liner ใดๆนะครับผม liner เดิมนะของ Ford นะดูได้เลยนะครับโลโก้ Ford ทีนี้มาดูโครงสร้างทางด้านท้ายนะครับผมดูแต้มสีมาสีจากโรงงานเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผมต่อมานะดูซิลิโคนบริเวณใต้นี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมมีแต่ร่องรอยฝุ่นนะครับแต่โครงสร้างด้านนู้นเดิมนะครับสังเกตดูดีๆนะครับผมเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆแต้มสีมาร์กสี คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับผมนี่นะครับฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านหลังซ้ายของรถยนต์นะครับสามารถกดเปิดได้เลยไม่ต้องไปหาปุ่มเปิดในรถเพราะมันไม่มีนะครับผมนี่นะครับ แต่ถ้ารถล็อกมันเปิดไม่ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ถัดมานะครับประตูบานนี้นะครับผมดูแผงข้าง สภาพสวยงามสุดๆนะครับผมถัดมาไปดูเบาะนะครับผม สภาพเบาะสวยงามสมบูรณ์นะครับผมใช้โดยสารได้แน่นอนเพราะว่ามี belt มาให้ตรงกลางนะครับมีช่องเสียบ power outlet มาให้นะครับอ่าถัดมานะครับขออนุญาตนะครับ ดู Mid Arc Ranger นะครับผมต้องดูที่ลูกศรนะครับผมสวยๆครบๆเป็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะลูกศรครบๆนะคันนี้โครงสร้างสวยงามมากๆนะครับผม โอเคมาดูกันที่ประตูบานสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ อ่ะดูสภาพแผงข้างนะครับ สภาพแผงข้างสวยงามสมบูรณ์ทางด้านซ้ายก็มี central lock ให้มาเช่นกันนะครับผมประตูทุกบานมีกระจกไฟฟ้ามาให้หมดนะดูสภาพคอนโซลคอนโซลสวยงามมากๆดูรูปลื่นๆนะครับสวยๆนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นเหมือนเทาดำนะครับผมไล่ลงมามีเก๊ะหน้ามาให้ด้วยนะ นี่นะครับมีช่องสำหรับใส่เอกสารมาแยกให้ต่างหากด้วยนะครับผมดูสภาพเบาะนี่ครับ สภาพเบาะผู้โดยสารเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามสมบูรณ์ไม่มีตำหนิเลยนะแม้แต่บริเวณปีกข้างที่เป็นการขึ้นลงรถเนี่ยก็ไม่มีตำหนินะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับผมมาดูน็อตประตูหลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปข้างหน้านะ ข้างบนเห็นไหมทุกอย่างสลักมันครบๆสวยๆนะไม่เคยถูกไขข้างล่างล่ะ ข้างล่างก็ไม่เคยถูกไขนะครับย้อนไปดูที่ประตูหน้านะครับแผงข้างด้านหน้านะครับเราจะเจอใบไม้นะครับแต่น็อตไม่เคยถูกแกะนะครับผมเห็นไหมสวยๆนะต่อนะครับมาดูกันที่โครงสร้างนะครับผม ดู Ranger ต้องดูลูกศรนะครับเริ่มที่ลูกศรนี้นะครับไล่ขึ้นไปสวยคมทุกจุดนะครับผมเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นภายในรถนะครับว่ามีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับมาดูภายในตัวรถนะครับผมก่อนอื่นเลยผมอยากบอกเลขไมล์เพื่อนๆก่อนนะไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมฟังก์ชันอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะเซ็นเซอร์ถอยหลังนะเวลาเราถอยหลังมันจะมีเซ็นเซอร์ขึ้นมาบอกระยะเรานะครับผมวิทยุของเขาเนี่ยการใช้งานมันดีสุดๆนะครับผมนี่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะเพราะฉะนั้นแค่ต่อบลูทูธได้เนี่ย entertainment นะสั่งจากสมาร์ทโฟนสบายสุดๆนะครับผมคันนี้นะครับดูนะมีปุ่มรับสายวางสายมาให้ด้วยเหมือนเป็นคีย์ลัดนะบริเวณนี้นะครับเรนเจอร์เขาให้มาก็ถือว่าเป็นวิทยุที่ดีเหมือนกันนะครับผมถัดลงมานะครับแอร์นะครับนี่นะครับสามารถปรับระดับนะครับปรับน้ำยาแอร์ได้นะครับผมนี่นะครับปรับทิศทางของแอร์ได้นะปรับระดับเขาเนี่ยโห ได้หลายระดับมากนะทิศทางลมนะก็ถึงหรือว่าฟังก์ชันเขาเต็มนะครับผมมีไล่ฝ้าให้มาด้วยนะครับปุ่มเปิดปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถนี่นะครับ power outlet สองช่องและข้างใต้นู้นนะครับผม มี ยู เอส บี และช่องเสียบออกมาให้ เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกเกียร์นะถ้าอยากเข้าเกียร์ถอยหลังต้องดึงขึ้นและก็ดันสุดนะครับถึงจะเข้าได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ดันมันจะดันไปได้ไม่สุดเข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้ไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับถัดมาเบรกมืออยู่ตรงนี้นะน่ารักดีนะไซส์ของเขานะครับดูบริเวณนี้นะครับที่วางแขน ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับผมเปิดออกมานะครับเป็นช่องวางของ Ranger ช่องวางของจะกว้างมากนะครับ โอเคพวงมาลัยผมบอกไปแล้วว่าเป็น multifunction เขาให้มาเต็มๆเลยนะครับอ่าทีนี้ดูเพดานด้านหลังรถนี่นะครับ สภาพเพดานเป็นไงครับสวยงามสมบูรณ์นะสภาพคันนี้อย่างที่บอกนะครับแม้จะเป็นรถเข้าใหม่แต่สภาพดีสุดๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปแจ้งโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้านะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาตรฐานการคัดรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ารถเข้ามาใหม่สภาพสวยๆแบบนี้นะแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นก็เอามารีวิวได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าวิสารออโต้นะครับใครจัดไฟแนนซ์นะผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สอง จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะสำคัญที่สุดซื้อรถมือสองทั้งทีต้องมีการรับประกันนะครับผมวิสารออโต้คาร์รับประกันให้ สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะเอารถสวยๆคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.